ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูสินค้าคงคลังหนึ่ง รายงาน ตารางรายละเอียดอายุของสินค้าค่ะ ตารางรายละเอียดอายุของสินค้าจะแสดงยอดคงเหลือของสินค้าคงคลัง ตามช่วงเวลาจริงที่ทำธุรกรรมซื้อ ผลิต อีกทั้งยังแสดงรายละเอียดสินค้าที่ยังไม่ถูกจ่ายออกไปเป็นเวลานานอีกด้วยค่ะ โดยเลือกวันที่การค้นหาแล้วคลิกค้นหา เอฟ แปด จะสามารถตรวจสอบรายการสินค้าที่มีจำนวนคงเหลือไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ หากต้องการค้นหาโดยที่สามารถดูรายการสินค้าที่มียอดคงเหลือเท่ากับศูนย์ด้วย ให้คลิกค้นหาด้านบน แล้วติ๊กเลือกรวมจำนวนสินค้าเป็นศูนย์ด้วย แล้วกดค้นหาค่ะ ในรายงานนี้จะแสดงรหัสสินค้า ชื่อสินค้า จำนวนคงเหลือ และเมื่อคลิกที่จำนวนคงเหลือ ก็จะสามารถตรวจสอบรายงานสมุดคลังสินค้าได้ค่ะ สำหรับในหัวข้อสถานะยอดคงเหลือของสินค้าคงคลังทางด้านขวา จะแสดงจำนวนสินค้าคงคลังที่เพิ่มขึ้นจริงในแต่ละเดือน ตามการทำธุรกรรมต่างๆ เช่น การซื้อหรือการรับสินค้าจากการผลิตค่ะ และในคอลัมน์อื่นๆ จะหมายถึงช่วงเวลาก่อนหน้าของเดือนย้อนหลังเดือนสุดท้ายค่ะ สำหรับหัวข้อใบสั่งขายคงค้างด้านขวาสุด จะหมายถึงจำนวนสินค้าที่มีการสร้างใบสั่งขายไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ถูกนำไปตัดขายผ่านการสร้างใบขายค่ะ หรือมีกำหนดการจ่ายสินค้าในเร็วๆนี้ค่ะ และเมื่อคลิกที่จำนวนดังกล่าว ก็จะสามารถตรวจสอบสถานะใบสั่งขายที่ค้างอยู่ได้ รวมถึงเมื่อคลิกที่วันที่ลำดับของเอกสาร ก็จะสามารถตรวจสอบรายละเอียดใบสั่งขายได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากต้องการตรวจสอบสถานะยอดคงเหลือของสินค้าคงคลัง ด้วยข้อมูลหลายๆเดือนมากขึ้น สามารถไปตั้งค่าแบบฟอร์มรายงานได้ผ่านปุ่มตัวเลือกมุมขวาบน การตั้งค่าแบบฟอร์ม รูปแบบใหม่ กำหนดชื่อแล้วกดบันทึก เมื่อปรากฏหน้าการตั้งค่าแบบฟอร์ม คลิกที่หัวข้อสถานะยอดคงเหลือของสินค้าคงคลัง แล้วเลือกตั้งค่า เลื่อนลงมาด้านล่างในส่วนของการตั้งค่ารูปแบบที่แสดง แล้วเลือกระยะเวลาที่แสดงใหม่ตามจำนวนเดือนที่ต้องการให้แสดงค่ะ จากนั้นกดใช้ แล้วกดบันทึกแบบฟอร์ม รายงานของตารางรายละเอียดอายุของสินค้า ก็จะแสดงข้อมูลสถานะยอดคงเหลือของสินค้าคงคลัง ตามจำนวนเดือนที่ตั้งค่าไว้ในแบบฟอร์มแล้วค่ะ